สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมครับสำหรับนะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาแนะนำและก็ จะมาให้ข้อมูลนะครับสำหรับใครที่ถือธนบัตรหรือว่าแบงค์รุ่นนี้นะครับอยู่ในมือนะครับวันนี้ตั้งใจฟังคลิปนี้ให้จบนะครับเพื่อนะครับเป็นความรู้ติดตัวไปนะครับว่าราคาที่เขาเล่นหากันและก็สามารถซื้อขายได้แพงนั้นเป็นอย่างไรนะครับแน่นอนครับทางด้านของ Siam Channel หลังจากอธิบายให้เสร็จแล้วเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าใครมีแบบถูกแบบแพงอย่างไร สามารถแอดไลน์ ID นะครับส่งภาพประเมินราคาได้ฟรีนะครับโดยไม่มีการเสียค่าใช้จ่ายหรือทำใบใดๆทั้งสิ้นในการซื้อขายกับ Siam Channel นั่นเองครับจำเป็นอย่างยิ่งครับทุกๆคลิปนะครับที่เราปล่อยออกไปนั้นอยากแนะนำเพื่อนๆนักสะสมว่าตั้งใจฟังการบรรยายจากอาจารย์สยามดีๆนะครับแบบไหนมีราคาไม่มีราคาเพื่อความถูกต้องนะครับท่านจะได้ไม่สับสนนะครับสำหรับของมีราคาไม่มีราคาแน่นอนครับถ้าพูดถึงในเรื่องของของมีราคาในตลาดนักสะสมนั้นใช่ว่าคุณจะหาเจอได้ง่ายๆเพราะฉะนั้นคุณฟังรายละเอียดและดูตัวอย่างไปพร้อมๆกันนะครับถึงจะทำให้คุณนั้นสามารถขายได้ในราคาที่แพงนั่นเองครับ วันนี้ผมเสนอในเรื่องของนะครับธนบัตรนะครับชนิดราคา1 บาทนะครับของในหลวงรัชกาลที่ 9 ครับสำหรับธนบัตรรุ่นนี้นะครับก็มีการเล่นหากันอยู่หลายแบบด้วยกันมีทั้งแบบหาง่ายหายากครับสำหรับแบบหาง่ายนั้นนะครับทุกคนครับสังเกตง่ายๆว่านะครับตัวหนังสือนั้นจะเป็นสีดำนะครับ บางแบบนั้นจะเป็นสีแดงครับเช่นใบนี้นะครับเป็นใบที่ผมต้องบอกว่าราคานั้นค่อนข้างที่จะแรงกว่าใบแบบปกตินะครับผมจะอธิบายแบบนี้ครับผมให้ดูในเรื่องของข้อมูลเกี่ยวกับใบที่นะฮะถือว่าไม่แพงนะครับถือว่าไม่แพงนะฮะถือว่าเป็นใบที่ถูกที่สุดก็ว่าได้นะครับในเรื่องของธนบัตรนะครับคุณดูนะครับผมจะไล่เรียงให้ดูนะครับสำหรับใบนี้นะครับมีการครอบครองกันนั้นจำนวนมากนะครับมีการครอบครองนั้นจำนวนมากนะครับต้องบอกว่าใครที่เก็บรุ่นเก่าๆคุณปู่คุณย่าเก็บไว้ให้เนี่ยหรือว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็น่าจะนะครับพบเจอแบงค์แบบนี้แน่นอนครับสำหรับใบนี้ครับ สังเกตได้ว่านะครับสำหรับใบนี้นะครับก็นะครับจะเห็นได้ว่านะครับตัวหนังสือนั้นจะเป็นสีดำสำหรับหมวดนี้หมวด S เป็นหมวดเสริมนะครับผมเลยเก็บไว้เพื่อเป็นตัวอย่างนะครับมานะครับอธิบายเนี่ยก็มาให้เพื่อนๆชมกันว่าแต่ละหมวดเนี่ยมีความจำเป็นไหมก็มีความจำเป็นเหมือนกันนะครับตัวหนังสือเนี่ยมีความจำเป็นไหมก็มีความจำเป็นเหมือนกันนะครับในส่วนของนะครับ ภาพพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของพระองค์ท่านเนี่ยมีความจำเป็นไหมก็จำเป็นเหมือนกันนะครับแม้กระทั่งลายเซ็นส่วนใบนี้ที่ผมเก็บไว้ก็คือหมวด S นะครับเป็นหมวดเสริมแล้วก็ลายเซ็นนั้นเป็นโชดๆนะครับนี่ฮะสังเกตดูได้ว่าจะเป็นชอช้างนะครับทั้ง2ตัวเลยถ้าใบแบบนี้หมวด S นะครับสภาพสวยๆก็จะได้ในส่วนของราคาที่แพงกว่าหมวดอื่นนะครับหรือว่าลายเซ็นอื่นนะครับจึงอยากจะฝากทุกคนนะครับถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับเป็นพระพักตร์เขาเรียกว่าพระพักตร์ที่บางคนก็เรียกว่าพระพักตร์แก่นะครับเป็นขออภัยนะครับเป็นพระนามหรือว่าเป็นชื่อนะครับเป็นชื่อที่เรียกกันในตลาดนักสะสมเขาเรียกกันแบบง่ายๆจำง่ายๆคือพระพักตร์แก่แล้วก็ยังมีพระพักตร์หนุ่มด้วยนะครับพระพักตร์หนุ่มเป็นแบบไหนตัวเลขเป็นแบบไหนราคาขยับขึ้นมาก็นะครับจะเป็นเหมือนใบนี้ นะครับลองดูนะครับทุกคนครับใบนี้ก็จะมีความแตกต่างจากใบนี้นะถึงจะเป็นเหมือนรุ่นเดียวกันแต่ก็นะครับมีความแตกต่างให้ท่านได้สังเกตได้ก็ได้ศึกษากันด้วยนะครับมาดูนะครับผมจะพลิกให้ดูนะครับ เห็นไหมครับใบนี้นั้นจะเป็นพระพักตร์หนุ่มกว่านะครับแล้วก็เป็นหมวดตัวหนังสือสีแดง นะครับสังเกตดูครับเห็นไหมครับ เนี่ยฮะซึ่งจะมีความต่างให้เห็นนะครับสองใบนี้นะครับสองรุ่นนี้ นะครับราคาเล่นหาต่างกันนะครับสำหรับเลขดำนั้นนะครับหมวด S นะครับหมวดเสริมแล้วก็โชดนั้นค่อนข้างที่จะนะครับมีราคากว่าลายเซ็นอื่นนะครับกว่าหมวดอื่นนะฮะผมได้เก็บไว้นะครับแล้วก็มาใบนี้จะแพงกว่าใบนี้นะครับ เนี่ยฮะเพราะว่าใบนี้เป็นพระพักตร์หนุ่มซึ่งผลิตก่อนเอาง่ายว่าผลิตก่อนใบนี้นะครับใบนี้จะผลิตขึ้นมาก่อนเป็นหมวดสีแดงแล้วก็พระพักตร์หนุ่มแบบนี้นะครับสังเกตดูนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับทุกคนลองศึกษาดีๆนะครับในเรื่องของธนบัตรนี่อาจารย์สยามต้องบอกว่าเขาเล่นกันเนี่ยมีหลากหลายข้อมูลนะฮะไม่ได้แบบเล่นกันธรรมดานะครับนักสะสมนี่เจาะจงเอาไปที่ของหายากเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นนะครับสองใบนี้ใบไหนหายากกว่าครับใบนี้หายากกว่า ใบตัวหนังสือสีแดงพระพักตร์หนุ่มนี่หายากกว่าสำหรับสีดำเนี่ยนะครับหมวด S นะฮะลายเซ็น โชดนี่นะครับชอช้าง2ตัวเนี่ยจะหายากกว่าทุกๆหมวดนะครับ ทุกๆลายเซ็นว่างั้นเถอะนะครับอย่างนี้นะครับลองดูนะครับ นี่นะฮะเห็นไหมฮะสองใบนี้ก็นะครับผมก็ซื้อมาจากผู้ชมทางบ้านครับแล้วใบไหนแบบไหนที่เขาเล่นกันในราคาเป็นหมื่นเนี่ย หลักหมื่นเขาเล่นกันยังไงนะครับแน่นอนครับจำให้ดีนะครับสิ่งที่ผมนะครับอธิบายให้ฟังก็คือพระพักตร์หนุ่มลายพระพักตร์หนุ่มเลขแดงจะแพงกว่าเลขดำแต่วันนี้ตัวเลขเนี่ยก็จะบ่งบอกได้เลยนะครับว่าธนบัตรมีราคาสูงหรือต่ำเช่นกัน หมวดตัวเลขก็มีความจำเป็นนอกจากสีดำกับสีแดงแล้วเนี่ยให้คุณได้เลือกแล้วเนี่ยลายเซ็นแล้วเนี่ยนะครับยังมีเกี่ยวกับหมวดตัวเลขด้วย นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครนะครับไปพบเจอหมวดตัวเลขสวยๆนะครับเหมือนกับใบนี้ ก็จะขายได้ในราคาที่สูงกว่าบางใบหลักหมื่นนะฮะถ้าเป็นสีแดงนี่หลักหมื่นเลยนะครับผมต้องบอกไว้เลยนะครับว่าหลักหมื่นเลยถ้าเป็นสภาพใหม่ๆหน่อยนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยนะครับเขาก็เก็บสะสมไว้ตั้งแต่ นะอดีตการแล้วล่ะนะครับตั้งแต่สมัยผลิตออกมาใหม่ๆเพราะเมื่อก่อนนั้นอาจจะยังไม่เล่นหากันแรงเหมือนทุกวันนี้นะครับก็เล่นกันแรงตามเศรษฐกิจตามค่าของเงินว่างั้นเถอะ นะครับจึงราคาสูงขึ้นนะครับแล้วก็มีคนเก็บไว้เยอะๆเหมือนใบนี้นะครับมีFC ทางบ้านนะฮะเก็บไว้โอ้โหเขียนไว้แบบ เต็มเลยนะฮะไม่รู้เขียนอะไรบ้างนะฮะเยอะแยะไปหมดเลยเข้าใจว่าเป็นลายเซ็นตั้งแต่สมัยนั้นนะครับที่ได้เขียนกำกับไว้อย่างนี้สำหรับใบนี้นะครับใบนี้จะมีราคาแพงกว่า2ใบนี้นะครับด้วยเหตุผลง่ายๆนะครับทุกคนครับสำหรับใบนี้เดี๋ยวผมพลิกให้ดูนะครับลองดูนะครับถ้าหมวดตัวเลขของคุณเป็นแบบนี้นะครับ นี่ฮะถ้าใครมีตัวเลขแบบนี้นะครับก็จะขายได้ในราคาที่แพงกว่าถ้าเป็นเลข9ทั้งหมดนี่หลักหมื่นมีให้เห็นถ้าเป็นสีแดงแบบนี้นะฮะถ้าเป็นสีแดงแบบนี้พระพักหนุ่มเนี่ย ก็อย่างที่บอกนะครับว่าผมบอกว่าพระพักนะครับหมวดตัวเลขสีของตัวเลขและก็ตัวเลขแบบนี้จะแพงกว่า นะครับลองดูนะครับถ้าใครไปเจอแบบพระพักหนุ่มแบบนี้ตัวหนังสือสีแดงและก็เป็น หมวดตองแบบนี้นะครับคือเอาง่ายๆว่าเป็นตัวเลขเดียวกันทั้งหมดแบบนี้เนี่ย นะครับตัวเลขเดียวกันทั้งหมดแบบนี้เนี่ยจะแพงนะครับบางใบเล่นกันสูงถึงหลักหมื่นเลยนะครับหมื่นขึ้นถึง 3 4 5 หมื่นนะฮะขึ้นอยู่ว่าตัวเลขนั้นจะเป็นยังไงและพระพักจะเป็นยังไงลายเซ็นเป็นยังไงอย่างนี้มีส่วนจำเป็นนะครับถ้าใครดูไม่ออกนะครับอยากให้นะครับอาจารย์สยามนะครับช่วยดูให้แล้วก็ประเมินราคาให้ด้วยนั้นก็สามารถนะครับที่จะแอดไลน์ ID มาได้นะครับที่โชว์อยู่บนหน้าจอนะครับสยาม FC 555 นะครับถ้าแอดไม่ติดตรงนี้เนี่ยให้ทุกคนไปที่ @801AXIIR นะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมใส่แอดด้านหน้าด้วยนะครับ 801AXIIR เพราะบางคนเนี่ยก็ใส่แบบ 801AXIIR เลยก็แอดไม่ติดนะครับต้องใส่แอดด้านหน้าด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เกียรติติดตามรับชม Siam Channel นะครับหวังว่าคลิปนี้จะดีและมีประโยชน์กับเพื่อนๆนักสะสมครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ